ดวล5 ต่อ 5 จังโกยปะทะไซพับ ภารกิจของเราวันนี้นะครับคือจะมีการแข่งขันดักปูดำโดยใช้จังโกยกับไซพับเรามีผู้ท้าดวลมาใช้ไซพับถึงที่หมู่ KONKOH คือผู้ท้าดวลที่จะใช้ไซพับส่วนผมจะใช้จังโกยเราจะใช้เหยื่อเหมือนกันนั่นก็คือโครงไก่ โครงไก่จะเป็นเหยื่อในการแข่งขันครั้งนี้มานับถอยหลังกันครับ 3 2 1 ไป
มาครับ ติการ์ดติแกได้ส่วนสาม เสร็จปุ๊บ ไปเล่นครับไป
ทุกคนเดี๋ยวหน่วยแรกของผมจะปักไว้ตรงนี้นะผมต้องทำเวลาอิดโรซึกว่าไอ้มูกมันจะมีแผนอะไรแปลกๆสักอย่างเหล่านี้เดี๋ยวเราแก้ปักกันก่อนผมว่ามันต้องกิดอีทำอะไรสักสิ่งไปเดี๋ยวไปปักหน่วยแรกก่อน
น่าจะตรงนี้นะครับนะ ผมเห็นในคลิป เพื่อเดียว เอานะ เสร็จแล้วครับมาเล่นครับจะสอนซ้ำด้วยสอนซี มาดูกันครับ ไปครับกันที่สอง
โอเคทุกคนหน่วยแรกเดี๋ยวผมจะปักตรงนี้นะ โอเคเรียบร้อยครับไปหน่วยติดร่อง
กันที่สองเสร็จแล้วครับที่การ์ดเกหมดละ ไปแดงครับเกจะได้มากกว่าไป
หน่วยติดร่องรอบนี้เราบุกป่าแกหม้อเลยครับ ไปครับไปหน่วยติดซ้ำต่อต้องทำเวลาอีก
ไปครับเลยซ้ำลองทำเวลาอีกไปครับ จะตรงนี้นะครับ ไปครับเลยสิ
มาทุกคนหน่วยติดซ้ำเดี๋ยวผมจะปักตรงแต่ว่าเราได้ตอนซ้ำวันนั้นเลยมา โอเคเรียบร้อยไปหน่วยติดเส้นต่อครับ
มาครับคันที่สี่นะครับ ไปครับ
โอเคทุกคนหน่วยติดเส้ซึ่งมันมีเลืออยู่หน่วยแต่อาหน่วยทุกตาย ผมว่าอีไปปักแต่ผมได้ตอนซ้ำวันนั้นนี่จำได้ไหมครับ แต่แหละตรงแล้วผมว่ามุกไปเอาได้แล้วไม่น่าตันแล้วไปหน่วยทุกตายเดี๋ยวเราหาแถวนี้ก็ได้ไปครับ
ไปครับนาทีห้านะครับนาทีตายแล้วไปครับ ไปครับเราทำเวลาได้ดีนะครับเสร็จแล้วไปในกล้องบามัดกัน เราจะมีเสือไปในเด้ไปครับไป
ไปกับน้อยรุ่นตายน้อยเตะห้าเลยเดี๋ยวผมจะปักกลางต้นไม้อันไป
คุณ เรามาตั้งกันทุกตายของบางอามัน เรามาดูนะครับว่าตามไม้ตายผม จะคืออะไร และใกล้จะชนะ ก็คือผมเองนะครับ มาเลยกันนะครับ นี่ครับมนุษย์ตายก็มังอามัน เราจะมาจ่ายไม้ตายกับกันนี้นะครับ แกปักอันปักดังนี้นะครับ คือเราจะเปลี่ยนครับ ไอ้รถมาทางนี้ครับ ไอ้มีแต่หญ้ากาวนะครับ ไปหนาใส่ ไปครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ฮานวยปุ่มกับปักเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแต่การ์ดเป้ฮานวยไปเดี๋ยวเราไปแหล่มุกที่ว่ามันถึงไหนแล้วไปครับ เอ้ามุก
ครับ
มาทำอะไร
ไม่ผมปักขึ้นแล้ว
นั่นมึงมาปักได้แต่นี้
ไม่ไว้มาช่วยเต้น
อ๋อมาช่วย
มันกลัวเต้นทำไม่ตั้นเลยผมมาช่วย
โอเคโอเคไปกันนั้นเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกัน
ได้ครับ
โอเคเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราก็ปักจังโกยแล้วก็จมใส่พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองฝั่งหมูกใส่พับ5ลูกเรียบร้อยผม จังโกย5ลูกปักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันตอนน้ำเต็มนะครับว่าใส่พับหมูกหรือว่าจังโกยมัด ใครจะได้ปูเยอะกว่ากันไปครับเดี๋ยวเราไปพักก่อนเดี๋ยวมารอลุ้นตอนน้ำเต็มนะครับไป มึงไม่ได้มีเป็นอะไรแน่นะ
ไม่ผมบริสุทธิ์กับ บริสุทธิ์กับ
แน่นะ
มันกับมัน ไม่มีเป็นเลยครับแกอยากช่วยเต้นเยอะๆครับ
เฮ้ยไปกันนั่น
ไปครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาตัดสินแล้วนะครับผลของการดวลในวันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับไป เดี๋ยวเรามาเริ่มจากใส่พับของไอ้หมูกก่อนนะครับมาดูครับว่าผลของการดักด้วยใส่พับของไอ้หมูกจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็มาถึงลูกแรกของใส่พับของมันแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ามีอะไรมั่งไป
มาครับเราไปเลยใส่ปรับเมื่อไหร่กล้องเรานะครับ มาครับ
อ่ะ ลักกันหน่อยก่อน
ลุ้นกันนะครับ 1 2 3อุ้ย
โอ้โห
เห็นไหมครับ เห็นไหมสอนทรง
ไหน
นี่ครับ ทำไมกับเตือก
ตัวเดียว โอ้ปานหน่อยแรกโจโจโจ
ด้วยเล็กด้วยเล็กครับ นี่แกด้วยเล็กนะครับแล้วด้วยช่วงอ่ะเป็นยังวันนี้อยู่แล้วครับ ไปครับ มาครับอันที่สองครับ มาครับ เดี๋ยวผมใส่ตุ้งก่อนนะครับ วันนี้ก็ตุ้งดำนี่ก็เต็มนะครับ เอาครับ ไปครับ เก็บตัวเล็กนะครับ
ไปหน่อยตรง
ไปครับ
มุกนำหน้าอยู่แล้ว
ไปครับเรามาเล่นนวดติดซ่องกันนะครับ ไปครับ ไปครับมาถึงนวดติดซ่องกันเลยนะครับ ไปครับ
อ่ะ ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่นะครับ มาครับ จะได้ไม่ได้ครับ ได้ไหมครับ ก็ต้องได้อยู่แล้วครับ มาครับ1 2 3งั้นไม่ครับ
โอ้ ยโอ้ยโจนจ้ำ
3นะครับ
โอ้ย
ไม่ครับ
โอ้ย
ต้อนรับการกลับมานะครับ เน้นๆ
โอ้ย ไป
มาครับ
สุดยอด
3นะครับนี่แกช่วงกันเองครับเศษด้วยเลยอ่ะ ได้กันนะ20เนี่ยนะครับ ไปครับ 4 ตัวนะครับ
โอ้ยโอ้ยพี่เอาใบไม้มันใช่อิด ใช้ใบไม้ก่อน เพราะว่าปูอยู่ในตุ้งเดียว มันกีบกันแต่เดียว
ทำไมใกล้ปูมันจะกีบกันนะครับ นี่คือเก็บความรู้ครับ ไปครับอันที่3นะครับเมื่อนี้ต้องสอน3สิครับ มาครับ มาลุ้นกันนะครับถ้าตอน3อีกไหมครับ1 2 3
โอ้
เห็นไหมครับ
ย โอ้
นี่แล้วก็ปาดไปอีกกับเกศซ่องแต่ก็
ย
พอได้ ครับก็ ได้เสียซ่องเองครับก็แกกี่ตัวออกตัวสามกัน เรียกอีโมนี่ครับ ดูฝีมือนะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อติดซ้ำครับจัดมาสองตัวแล้ว มาที่ได้ตุงกันนะครับ ไปครับ โอเคครับ นี่ซ้ำกันเองนะครับ ออกตัวแล้วครับ ได้อีกสอง 10 ตัว นับตั้งไว้เลยครับ ไปกันครับ ตรงนี้นะครับการดิซี่ครับ คุณไหมครับคือการของบางอามัดเลยครับที่ได้ส่วน3ผมจะเอาส่วน4นะครับ มาแลกกันนะครับ1 2 3เอ็นมาครับ
โอ้ยกี่ตัว
2 ตัว
โอ้ยจ้องตัวเรา ไหนที่
เนี่ยได้ตุกได้ตุกกันครับอยู่ฝีมือครับ ประสบการณ์ เนี่ยนะครับ ไปครับไปเล่นกันตีห้าครับ จากจัมโบ้หรือกรามแดง มาเล่นครับ กันที่สี่จัดมาแล้วอีกสอง ออกมาตีกันครับ ไปครับนั่นตีห้านะครับ ลูกตายครับไปครับ ตรงนี้ครับ เรามาเดินขึ้นหน่วยตีห้ากันลูกตายของเราเลยนะครับ เราจะมาเซอร์ไปกันครับ มาลุ้นกันนะครับ จะได้ไม่ได้ มาสักตอนสามพอก็ไม่มา กันลูกตายนะครับ 1 2 3
อุ้ย
ไม่ได้ตุกกัน โยนเลยฝีมือ
โอ้ยได้กี่ตัว
ได้ตัวเดียวครับแต่ก็รวมๆก็จะแปดตัวครับห้ากันเอง ไม่อยากอีโง่ครับ บางครั้งกัน ดักตัวมาไม่รู้ ไปครับ จบเลยนะครับ นะครับกันที่ห้าครับ ไวไหนดีครับมือไม่เตวายนี่ความได้มากเลยนะครับ เอามาเต้นครับล้นเลย นะ คนเดียวครับสามารถ ต่อยมันเปลือ เป็นเปรแน่นอน ไปครับเราไปลุ้นก็มากันต่อครับ ผมเลย หน้าไม่น้าผมเลย ไม่รู้ทำปืน มันโอดนะครับ ไปครับไปเล่นครับ
โอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้ดูผลงานของไอ้หมูกไปแล้วนะครับใส่พับของมันโหดจริงๆยอมรับเลยเขาเปิดตัวได้ perfect มากๆการกลับมาของเขาคือแบบที่สุดแต่เรายังไม่ยอมแพ้ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของจังโกยของเรากันเราต้องชนะ ไปครับไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่แต่กันแรกแล้วนะครับไม่อมเลยดิ ไม่อมเลยไปแรกที่ครับไปเดี๋ยวไปยกกันแรกกัน กันแรกล้าวเหรอผมโอ้ไอ้มูกต่ำกล้องได้แล้วแน่เลยตอนนี้ ไปครับน้อยแต่ตรองแต่จ้ามแต่เจ๊แต่อา ปลาไม่สอนจ้ามไม่นะแต่ละน้อยแต่เลือต้องสอนจ้ามครับถึงจะหนะไป ไปน้อยแต่ตรองต่อมาก่อนน้อยแรกล้าวเลยเหรอมาเลยน้อยแต่ตรองที่เราจ้าบุกป่าแกหม้อเลยตรงนี้ไป มาเร็ว โอ้ยมีอมมีอมมีอม เดี๋ยวผมป่าไม้เลย ไม่เล่าไม่เล่า ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ตื้อว่าได้กับไม่เล่ากับไม่เล่าเนื้อเดี๋ยวซองจัดมาตัวหนึ่ง โอเคนี่เนื้อเดี๋ยวซอง ได้มาตัวหนึ่ง ใส่เหยื่อเลยแต่ว่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเลยเนื้อเดี๋ยวซ้ำเรา ไปกับเนื้อเดี๋ยวซ้ำกันนี้แต่เราปักนี่เตะตรงนี้เราเคยได้ตอนซ้ำมาเลยนะครับไปเดี๋ยวไปเล่ดิรอบนี้ย่นซื้อมั้ง ไม่อมเลยได้แต่ว่าไป แล้วกันเดี๋ยวซ้ำ เล่าเลยเล่า เลย ไม่น่าเลย ไปครับทุกคนน้อยเด็ดเซ่ ไปลุ้นกันไป อุ้ยมีอมกับทุกคนน้อยเด็ดเซ่มีอมมีอม อมอมอมมาดูมาดูมาดู อุ้ยทุกคนอมยาวกันใหญ่แต่ว่าอมยาวนะ มาเลยมาเลยมาเลย เห็นไหมครับนั่น นั่น นั่นนั่น เห็นไหมครับเวียนเห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยมาครับ ว้าว
อืม
ไม่เล่าอย่างหน่อยกับไม่เล่าทุกคน
ไม่เล่าครับ
ได้ ผมยับแต่ได้ใส่เหยื่อมาตัวงานตื้อว่าได้ครับไปน้อยตุ๊ตายน้อยเตียเลยน้อยเตียซี่ได้มาตัวนึง ไป ต่อไปครับไปเลยน้อยตุ๊ตายน้อยเตีย เอา เล่าอ่ะผมน้อยเตียน้อยตุ๊ตาย เลย เรียบร้อยแล้ววันนี้ กลับบ้านแล้วครับ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันครับว่าใครได้ปูดำ จำนวนเท่าไหร่กันใครได้มากกว่ากัน แต่จากที่ทุกคนดูกันมาตั้งแต่ต้นจนจบผมว่าทุกคนคงจะตัดสินกันได้แล้วนะครับคือเอาแบบนี้นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราใช้ใส่ปัก5ลูกเท่ากันแล้วก็ใช้เหยื่อเป็นโครงไก่เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเลยครับต่างกันแค่ใส่ปักกับใส่พับ นะครับและผลที่ได้มาวันนี้ก็อย่างที่เห็นกันครับหมู จัดหนักจริงๆครับทุกคนเป็นการเปิดตัวการกลับมาของหมู่ KONKOH ได้อลังการ มากๆครับทุกคน แล้วจำนวนปูที่หมูได้วันนี้นะครับใส่พับ5ลูกได้มาทั้งหมดกี่ตัวครับ
8ตัวเองครับ
ได้ปูมาทั้งหมด8ตัวครับใส่พับ5ลูกได้ปูดำมาทั้งหมด8ตัวนะครับแต่ของผมจังโกย5ลูกได้มา2ตัวใส่เหยื่อลูกปิ๊งทั้งเพครับ สรุปวันนี้ผมต้องขอยอมรับความพ่ายแพ้แบบ ลูกผู้ชายแล้วแหละครับ เพราะ หมูกกลับมาแล้ว ทำให้สะเทือนวงการการดักปูดำเป็นอย่างมาก ตอนนี้วงการดักปูดำสะเทือนหมดแล้วครับ การที่หมู KONKOH กลับมาลุยในวงการ ตกปูดำยอมแพ้ครับวันนี้แพ้ราบคาบเลยได้แค่2ตัว หมูกได้8ตัวนะครับ โอเคทุกคนและขอขอบคุณนะครับที่อยู่ลุ้นกันมาจนจบภารกิจวันนี้ผมแพ้ครับคนชนะก็คือ
ผมเองครับผม
หมู KONKOH ชนะไปอย่างราบคาบนะครับ และตอนนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ การดวลระหว่างใส่พับ5ลูกกับจังโกย5ลูกก็จบสิ้นเห็นผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วนะครับ ว่าหมูกใส่พับได้ทั้งหมด8ตัว แล้วก็ผมได้แค่2ตัวนะครับ โอเค และวันนี้ก็คงต้องยกให้หมู KONKOH เป็น
MVP ครับผม
MVP ครับผม โอ้สุดยอด โอเค แล้วเจอกันใหม่ภารกิจต่อไปครับผม ไปแล้ว